มารู้จักกล่าวคำทักทายคำทักทายกลุ่มอาเซียนมารู้จักกล่าวคำทักทายเรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทย เราคนไทยน้ำใจดี มาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือสลามัดดาตัง ฟิลิปปินส์คูมุสตา กัมพูชา สุสเด ชาวพม่ามิงกาลาบา สิงคโปร์นีฮาว สบายดีคือประเทศลาวและสินเจ้า คือเวียดนามอินโดนีเซียสารามาเซียงจงจำไว้ให้ดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันใหม่อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราพบกันวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ วันที่สามของสัปดาห์ ตรงกับวันอะไรคะลูก เมื่อวานนี้วันอังคาร วันนี้วันอะไรคะ วันพุธ ใช่แล้วค่ะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์นี้แผนการสอนของเราเรื่องอะไรคะลูก เรียนรู้วัฒนธรรมเก่งมากค่ะ เมื่อวันจันทร์คุณครูสอนแล้วว่า ศาสนาของอาเซียนทั้งสิบประเทศ มีอยู่สามศาสนาใช่ไหมคะ มีศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม แล้วก็ศาสนาคริสต์ และเมื่อวานนี้คุณครูก็บอกไปแล้วว่าชุดแต่งกายประจำชาติอาเซียนในแต่ละประเทศ มีการแต่งกายอย่างไรบ้าง เด็กๆยังจำกันได้นะคะ อ่า วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอาหาร เด็กๆดูนะคะ อาหารประจำชาติของแต่ละประเทศนะคะ รูปแรกรูปนี้ที่คุณครูให้ดู คืออาหารประจำชาติของไทย คือต้มยำกุ้ง นี่เด็กๆเคยทานไหมคะ โอ้ใครเคยทานมั้งคะลูก เก่งมากเลยนะคะ อ่า ต่อไป อาหารประจำชาติของประเทศกัมพูชา คืออาม็อก อาม็อกจะคล้ายๆกับ ห่อหมกของไทยนะคะ เป็นอาหารประจำชาติของกัมพูชา แล้วก็ อาหารประจำชาติของประเทศบรูไน คืออัมบูยัต นะคะ มันจะเป็นเหมือนแกงปลาสีเหลืองๆมีข้าวแล้วก็มีถั่วด้วย เห็นไหมคะ นี่เป็นอาหารประจำชาติของประเทศบรูไน แล้วก็อาหารประจำชาติของประเทศพม่าหรือเมียนมา คือลาบเผ็ด นะคะ แล้วก็อาหารประจำชาติของประเทศอะไรคะ ฟิลิปปินส์ คืออะโดโบ นะคะ จะทำจากไก่ เพราะฟิลิปปินส์เขาจะไม่ค่อยทาน เนื้อกันเขาจะทานหมูหรือไก่นะคะ อ่ะต่อไปอาหารประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ คือลักซา จะมีคล้ายมีลักษณะคล้ายก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลยนะคะ ต่อไปอาหารประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย คือกาโดกาโด นะคะ จะเน้นผักแล้วก็ธัญพืชนานาชนิด แล้วก็ต่อไปอาหารประจำชาติของประเทศ ลาวหรือหลวงพระบาง ก็คือสลัดหลวงพระบางนะคะ ต่อไปก็เป็นอาหารประจำชาติของประเทศ มาเลเซีย มาเลเซียก็คือนาชิเลมัก เหมือนข้าวเลยเนาะ ต่อไปเป็นอาหารประจำชาติของประเทศเวียดนาม คือปอเปี๊ยะเวียดนาม เด็กๆเคยทานไหมคะ อ่า เด็กๆสังเกตดูได้นะคะ ที่คุณครูทำมาคุณครูจะมีธงประจำชาติของแต่ละประเทศเลย ว่าเป็นอาหารประจำชาติของประเทศไหน เด็กๆค่อยๆดูแล้วก็จำไว้ด้วยนะคะ ว่าประเทศไหนมีอาหารประจำชาติอะไรบ้าง มีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง เด็กดูไว้นะคะ นี่ อันนี้เป็นอาหารประจำชาติของประเทศอะไรคะ เวียดนาม เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะของประเทศอะไรคะ มาเลเซีย เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะของประเทศอะไรคะ ประเทศลาว เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะของประเทศอะไรคะ อินโดนีเซีย อันนี้ของประเทศอะไรคะ สิงคโปร์ อันนี้ของประเทศอะไรคะ ฟิลิปปินส์ อันนี้ของประเทศอะไรคะ พม่า อันนี้ของประเทศอะไรคะ บรูไน อันนี้ของประเทศอะไรคะ กัมพูชา และก็อันนี้ของประเทศอะไรเอ่ย ของประเทศไทยคือต้มยำกุ้งนะคะ เด็กๆก็เห็นแล้วว่าอาหารของแต่ละประเทศ มีชื่อเรียกไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ทำจากวัตถุดิบที่ คล้ายกันแต่ก็ไม่เหมือนกัน อย่างของไทยเราเป็นต้มยำกุ้ง ก็จะมีรสชาติเผ็ดร้อนเปรี้ยว รสชาติแซ่บ บางคนกินเผ็ดได้ก็ใส่พริก ถ้ากินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ได้ใส่พริกใช่ไหมคะ ส่วนประกอบของต้มยำกุ้งก็จะมีกุ้งเป็นอันดับแรกเลย ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเครื่องต้มยำใส่พริกใส่มะนาวด้วย ใส่ตะไคร้ด้วย ใส่ข่าด้วย ใส่ใบมะกรูดด้วยเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เด็กๆเคยทานไหมคะ ไหนใครเคยทานต้มยำกุ้งบ้างคะลูก อ่า เก่งมากค่ะ วันนี้คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำด้วย ใบงานที่คุณครูจะให้นักเรียนทำวันนี้นะคะ จะเป็น ภาพให้นักเรียนเอาเม็ดข้าวโพด เอาเมล็ดข้าวโพดนะคะ รู้จักเมล็ดข้าวโพดไหมคะ อ่า เมล็ดข้าวโพด แล้วก็กาวมา มาติดที่ ชื่อประเทศ อันนี้คือประเทศสิงคโปร์ ก็เอามาติดตัวอักษรที่คุณครูทำไว้นะคะ แต่ละคนก็จะติดไม่เหมือนกัน นักเรียนเตรียมกาวมาก่อน ดูนะคะ นี่ เราก็เอาข้าวโพดมา เสร็จแล้วนักเรียนเอากาวทาที่เม็ดข้าวโพด นะคะ ทาแล้วก็ติดลงไปเลย ติดลงไปที่ข้าวโพดอย่างนี้เลยนะคะ ค่อยๆติดไปติดไป นะคะ หยิบข้าวโพดมา แล้วก็หยิบกาวมา ทาที่เม็ดข้าวโพด เอาด้านที่ทากาวติดลงไปตามตัวอักษรเลยนะคะ นักเรียนใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ติดตามตัวอักษรทุกตัวเลยนะคะ ติดตามตัวอักษรทุกตัวเลยนะคะ อ่า เด็กๆคุณครูทำเสร็จแล้ว เด็กๆดูนะคะ คุณครูติดเมล็ดข้าวโพดไปหมดแล้ว เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ตอนนี้คุณครูยังยกขึ้นไม่ได้ เพราะว่าเมล็ดข้าวเอ่อกาวมันยังไม่แห้ง เดี๋ยวเมล็ดข้าวโพดมันหลุดนะคะ อ่านได้ไหมคะ อันนี้ตัวอะไรคะลูก สอเสือ งองู คอควาย สระโอ ปอปลา รอเรือ อันนี้ก็เป็นสระอิ อันนี้ก็เป็นกะลันนะคะ อ่านว่าสิงคโปร์ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ ใช้อะไรติดคะ อ่า เม็ดข้าวโพด กับกาวแค่นั้นเอง เอามาติดตามตัวอักษรที่คุณครูให้ไป ทำได้นะคะลูก เก่งมากค่ะ อ่า แล้วเมื่อกี้นี้ก่อนเข้าเรียนคุณครูเปิดเพลงให้ฟัง เด็กๆได้ยินเสียงเพลงแล้วใช่ไหมคะ ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ คำทักทายในอาเซียน จำได้ไหมคะ ร้องว่าอะไรนะ มารู้จักกล่าวคำทักทาย คำทักทายกลุ่มอาเซียน มารู้จักกล่าวคำทักทาย เรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทย เราคนไทยน้ำใจดี มาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือ Selamat datang ฟิลิปปินส์ Kumusta กัมพูชา សួស្តី ชาวพม่า မင်္ဂလာပါ สิงคโปร์ 你好 สบายดีคือประเทศลาว และ Xin chào คือเวียดนาม อินโดนีเซีย Selamat siang จงจำไว้ให้ดี อ่า เด็กๆลองพูดตามครูนะคะ มารู้จัก กล่าวคำทักทาย คำทักทาย กลุ่มอาเซียน มารู้จัก กล่าวคำทักทาย เรามาเรียนรู้กัน สวัสดี คือประเทศไทย เราคนไทย น้ำใจดี มาเลเซีย เหมือนกับบรูไน คือ Selamat datang ฟิลิปปินส์ Kumusta กัมพูชา សួស្តី ชาวพม่า မင်္ဂလာပါ สิงคโปร์ 你好 สบายดี คือประเทศลาว และ Xin chào คือเวียดนาม อินโดนีเซีย Selamat siang จงจำไว้ให้ดี นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดเพลงร้องกันอีกรอบนึงนะคะลูก ไป เราไปร้องเพลง เด็กๆมาร้องเพลงพร้อมกันนะคะ พร้อมยังคะลูก รู้จักกล่าวคำทักทายคำทักทายกลุ่มอาเซียนมารู้จักกล่าวคำทักทายเรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทยเราคนไทยน้ำใจดีมาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือสามัดดาตัง ฟิลิปปินส์กูมุสตา กัมพูชา สัวซาเด สิ มิงกาลาบา สิงคโปร์นีฮาว สบายดีคือประเทศลาวและสินเจ้า คือเวียดนามอินโด นีเซียซาลามาเซียงจงจำไว้ให้ดี นะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะกลับไปหัดร้องนะคะเปิดแล้วก็ร้องตามร้องตามจะได้ร้องได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูหนิงสวัสดีก่อนค่ะ บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะลูกอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ